ใส่หมวกไงครับ ไหนเด็กน้อยใส่หมวกไงครับ โอ้โห โอ้โหวิธีสวมหมวกแบบไหนครับอ๋อ เอาด้านหลังเข้าก่อนใช่ไหมครับ แล้วสวมยังไงต่อจับตรงไหนต่อ อ๋อ20เลยนะครับใส่ตรงไหนแปว ใส่ตรงไหนครับ แปว <laughs> อ้าวแล้วใส่ตรงไหนอะ ใส่ตรงไหนเอ่ย หนึ่งสองสามโอ้โห อ้าวมันหล่นหายไปตรงไหน ไหนใส่ไหม ใส่พ่อดูใหม่อีกหนึ่งครั้งครับหนึ่งสองสาม โอ้โห ตบมือเก่งมากเลย นี่คือวิธีใส่หมวกของพ่อครับโอ้โห เฮ้ย